อืม ถ้าอ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ย อืมโต
มีกี่พันครับ สองล้านเนาะเรา
อ่ะ สบายดีตอนแรกนะ อ่ามันนี่ก็ค้ำเติบทุกคนเลย ท้องเอาหาอยู่หากินนะ พรีอ้อแต่เหิงเติบละ พรีพาเดี๋ยวไปหาสอนหมูกับมัน ทีมงานเขาต้นแล้วก็จางทันวัน แต่ว่าหมูก็มีพบทุกคนเลย น่าจะความลงเตอพี่ เดี๋ยวค่อยสิหาเลาะหากินแถวค้ำพี่ก็ ทางเมื่อพี่ก็สีมค้ำนี่ หอยหมูใหม่อยู่ตัวเลย สามซอกนะ แต่ว่าน่าจะความเขาพี่ ก็ห้องอยู่เซลซึ่งนี่ เอาคำมันนะ พอดีเผาใกล้ทุกคนเลยไม่ได้ยิงซ้ำปะ บินไปก่อน เดี๋ยวหาเยื่องกับมือนะ อืมตัวสำกบนี่ทุกคนเลย มียุบไปเชื่อสำนึก ยุบแล้วคอย อ่ะเป็นนายพรานกับปาดอีกคือเก่านะ หาจับกับปาดต่อ อย่างอื่นไม่หาละ เห็นกระเหาะตัวหนึ่งเท่านั้นมันนี้ทุกคนเลย นี่ ตัวใหญ่ๆโดดกระปัด สองตัวเต็มกำเลยนะ ไข่มันก็หนอน สามตัวทุกคนเหลือมือ โอ้ตัว สามสี่ตัวนะตัวน้อยตัวหนึ่ง โอ้กระปาดก็ได้แต่ห้องเดียวทุกคน นี่เลย เป็นบางน้องอีกกระปาดกัน ได้อาจารย์
มันตีนเดียวไงล่ะ
โกกบกเดี๋ยวมาต้อง
เออได้อันตีนเดียวนี่
เออตรงโลกง่ายโกกบกทั้งหมด
เสื้อเฮ็ดอันนั้นก็เอามาแล้วบ่
บกมันอยู่ทางคนไทยทั้งหมดโลด
นั่นนี่
ไปยิงมันกินมันกบกแต่ละคักกว่า ไม่ต้องเฮาไป
เออ คอยกะ น้ำอาหารได้คอยเอาเลย เออ
มิดไฟเราไฟเลย
นี่ ได้หลายตัวเติบทุกคนเลย ปาดกะ เก็บมาเป็นทาง
เชื่อถุงยางคืออ่อนเห็ดตาบหน่อย
อันนี้ ค้างหม้อต้มกระปาดก่อนทุกคนเลย
ร่างเป็นกระจูมเลยเชี่ยไปหาที่มันช้ำมัน
อันต้มกระปาดก่อนทุกคนเลย โผล่แล้วหากินตั้งไม่ได้เพื่อ เต็มที่สุดเย็ดสุดเย็ดไปกะ
ไม่ได้ก็มีเว้ย
กินข้าวยาจังออกไปหาการนี้นะ
นี่เฮินกู
วัฒนาจะเอามาหุ่งมันเลย
มืออื่นก็เมื่อละ
นี่ แวะเบิ่งมะนาวเลย
เมื่ออยู่ละ ไม่ได้เพื่อ
โอ้ยยังมีแต่กระตองมานอนอยู่หันเลย
อันนี้ต้มกระปาดทุกคนกินแรงเอาคือเก่าละคอยกระได
เรานั่นนะ เอาเจ๊สำนี่
เมื่อเลิกอะ
ไม่เอาน้ำมึงดอกเนาะก็ไปหาได้หลายเยอะก็
กระปาดคือเก่า มารอบเลิกกระปาด
ตัวจะกินก็เอาอยู่ตัวนึงนั้นจำเจ้าเลยเลย
นี่ ต้มกระปาดกินแรงแล้วก็นี่อันนี้
นี่ไอ้สองตัวปันก็โตอยู่
เห็ดปัวหรือว่าเห็ดตับ พอดี
ก็
ลายเติบนะทีมงานเก็บมา กำลังบานเขาว่ากำลังออก ฮะ
น้ำมันกระบุงหูเลยนะ
มากันกินข้าวกินน้ำก่อนทุกคนเลยเมื่ออยู่ละ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
นี่ ต้มกระปาด อันนี้ก็ แกงเห็ดตับ
มาทำโทษ
เรียบร้อยแล้วสุกละ
มาจากบ้าน
ตำเจียวน้ำ
เน็ตไปเอาจากบ้านมากิน
อ่าน ได้กินน้ำอาหารใช่ไหม
อย่าอย่าลูกไม้ควาย
อืม
ได้กินน้ำอาหารยังได้กระปาดนี่ก็ได้วะแม่ อืม
มีหมูใหญ่อ่ะ เอ๊ะ
จะดักเป็นมดอีโคมนไป
พ่อผมไม่มาละ
เนาะเขาวิคาไปได้รุ่น สี่แปดชั่วโมงเดียว
ได้เป็นชั่วโมงโฆษณาชื่อ
สองชั่วโมงมันก็มีหอดจำ หมดละ
เอ้ยเจ้าสี่ห้าชั่วโมง
มากินข้าวพ่อแม่พี่น้อง โอ้
นะคมดำนะตลอดเดินทิมแล้วเจ๊ชื่อมาไทยผู้ ใช้งานเสื้อสามสิบแปดชั่วโมงโม
นี่เลยชั่วโมงอ่ะ
อ่ะตื่นมาตอนเช้าทุกคน พอดีไปทองสิเลาะไปหาเห็ดนะ หาในยุ่นให้กินก่อน ตัดภาพมาแต่เมื่อคืนละเมื่อคืนนี้ทางทีมงานได้เห็ดตาบกลมนี้นะเดี๋ยวสิเลาะไปหาเบิ่งนะ เธอมันออนไลน์ นี่มานี่พอหมูให้ตามนะทุกคนเลย นี่ นี่ อ่าตัว นี่ หลายตัวได้ นี่พี่แห้งเต็กทุกคนนะนี่อ๋อตัวนี้จูไม่ใหญ่เลยวัด สุดยอดเลยทุกคนเลยนี่ อืม อืม ถ้าอ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ย อืมตัวเห็ดตาบออกพี่น้องเอ้ย จูบง่ายๆเลยเบิด เก็บเอาก่อน อืมตัว ได้หลายเด้ เดี๋ยวสิหาเลาะหาเห็ดตาบเลาะไปเลยนะ อืมตัว โอ้น่ะในลูกเลย ขาวอยู่ทุกคน อืมตัว อืม นี่ โห สุดยอดเลย อืม นี่นี่ ตกใหญ่เถอะเลย อืมตัว จะเห็นแต่หึงแล้วเนี่ยนี่ ก็พอเดี๋ยวนี้ ของมักเลย หมูใหญ่เลยทุกคนเห็ดตาบรุ่นใหญ่นี่เลย จะได้อันเกิดพอดีไปกระจูมก็มีนะทุกคน เดี๋ยวสิเสาะเสาะเบิ่งเห็ดตาบ โอ้ไม่ได้เอาถุงยางมาแต่ว่าเอากระเป๋ามาทุกคน ใครก็ถือกระเป๋า ผ้ายมาใหญ่เนี่ย หมุนมาแล้วอันนี้ อ่าตัว กำลังไปกระจูมอันนี้ นี่ จูมใหญ่ อืม ปลามันใหญ่ ปลามันเน่า มาแล้วเห็ดปวกทุกคนเลย มาเห็ดปวก หมุนมาเลยเสือนี่เสือ เสียดายเด้ เสือเสือถุงกับพาย อุ้ย เขาไปหากับหูว่าเฮ็ดอ้อทุกคนนะ อยู่บ้านก็คือเราออนไลน์นะ แกงเห็ดปวกกินเรื่อง เจ้าไข่ก็หากินอย่างอื่นทุกคนนะ หน่อไม้บ่ เนี่ยสบาย เป็นลายเติบทุกคนนะ หาเลาะเก็บเห็ดกันยัง ได้แต่หมู่เดียวทุกคนเลย ไม่ค่อยมีนะ นก บินไปเลย นกเขา ปีก่อนๆออนไลน์ได้เห็ดบดตัวนี้ มาปีนี้ ปีก่อนออนไลน์นะแถวนี้เห็ดตาบกัน แต่ว่าปีนี้บ่เห็น เห็นเห็ดสี่มันขี้สี่ เก็บมาไว้ดังไพ่ก่อน กก เลยจี้หมูบ่
นี่ก็ได้ตัวหนึง
อ่อนลงอ่อนลงอะเนาะ
อ่อนโล่งโล่งแล้วเมื่อยเลย ยอมเริ่มโมเยอะ
เอ้เพิ่นได้กันได้ตัวหนึง ผ่านเกตนี่มานแต่กันในเนาะหากินเป็นได้เพิ่นนะ
ยอมแล้วโมเยอะ
มาแล้วสมัยก็ได้กันในตัวหนึง
เมื่อยละ
ตัวกันในนี่สิให้เบิ่งแต่หางคือเก่าเลยทุกคนนะ อ่ะ
มาป้านี่ป้าเดี๋ยวไว้มาป้าไว้ป้าไว้
คอยกะไม่ได้มานดอกทุกคน เห็ดตาเห็ดปวกคือเก่า ได้จากแปดหมู่นี่เด้ หลายเติบได้ทุกคนเลยแต่ว่ามุนมาละ ผายหอบดงอยู่ พี่เดิมมันเลยมุน มาหอดบอนกับผ่านเกตกันหนึ่งเข้า อย่าเมื่อแล้วเพิ่นก็มาหลังนี่แห่งอย่าเมื่อไหว
เยอะประมาณละ
คอยแห้งเต็กแล้วมาได้สามคืนสี่คืนละ มีได้เผอใกล้กันจนเมดเอาไปมายังมีได้เผออยู่ ไม่ใช่ท้ายกินแกงเห็ดตาบคือเก้า เห็ดตาบมันก็ว่าจะได้หาก็ไม่เห็น มันยอดแล้วรอบนี้เสหากินเผื่อก็ไม่เห็นละ สะอ่อนแต่เฮ็ดนี่ เฮ็ดแต่หมู่เดียวดอกไปการมันน่าจะเฮ็ดอยู่หมู่หนึ่งบานมันละ เสื้อกระเป๋าก็มุนหมดว่ะ หมู่มีใหญ่ดอกอันเจอ
เอาต้นไปเลยก่อน
เจ็บจังวะ อ๋อจูบใหญ่
น้ำตัวไหน
ห้อยเพิดนำทางซะ
ทางเยอะ
ทางลง
เลย ต้นห้องเพิ่งเงินหมอนะ
โอ้ดอกใหญ่ใหญ่ทั้งเบิดทุกคนเลย
แกนไปไปซ่าอยู่บ่
หมูตีนเดียวเลยหัวโลด หมูมีโลดนี่
ก็ต่างเดียวก็ดอก คือคนนี่เนาะ
โย
<laughs> เท่ามาละกินกินสตีนมันนั่นแหละ
โย กดเท่าคือดีว่าตามมันมันแหละ
ส่วนเลยนุ่มๆเนี่ยก็ได้ดอกหวะดอกจุ้มบ่
อืม ไม่ หมูมันไปห้อยชายพุ่นหมูนะ ไปบล็อกห้อยชายพุ่นโอ้ยเลย แห้งย่างก็ไม่มีละ ลอยลาลอยมาแล้วหลายมื้อหลายคืนละ
หมูต้นก็ได้แต่เห็ดตับเทา
อย่าลอยไปทั้งตัวตน
เห็ดตับอันนั้นมีมีเนาะเพิ่นนะ
โอ้โห
เอามันมีเยอะมีเนาะดอกจูมนะ
มันบานมันอ้อแต่ช่วงชะมือพวก เห็นว่ากระลายตามนะ
อ๋อนี่
เหนียวจ้ะ
มันจะเปื่อยครับอันนั้นมันเปื่อยเลยก็มี
ฝนตกห่ำมันเนาะ
อืม มันตั้งในเฮ็ด
เอาไปล้างอยู่โห้ยเพิ่นนะทุกคนนะ มันมีน้ำไหลนะ
ไม่เอาจับอ่ะ ก็เอาแต่ตีนมัน ตีนไม่ได้มีหมุนไม่ลายเดี๋ยวก็เอาหมุนเลือกกับตุ้ยหมุนกับเลือกเอาอยู่บ่อนมา งั้นไปนี่ยังมีไปกิน แต่นายไว้นับฟาดละเกอหนึ่ง
ล้างเห็ดทุกคน เต็มหม้อเพื่อเจ้าทุกคน เอาเวลานั่งเนี่ย อ่ะพอดีได้หม้อนึงเฮ็ดกันทุกคนเต็มคักเต็มแน่นะโอ้ดอกงามสะอ่อนขนาด คือละแซ่บนะ
มันมีมีมอนี่เลย ผมให้ ผมแม่นทางไปยังเป็นช่วงนี้เขียวเป็นตายเตอร์แล้วก็ว่า ติดดินคือปลายิงมือนี่แหละ เอาอย่างโชคมรโชคเลย นี่ใหญ่ทั้งหมด
ถึงยัง
โอ้ยช่างทำลายมันมีไปเชื่อ เออคือตัวนี้มันก็เป๊ะไปแล้วลามไตมัน เดี๋ยวนี้ตะ น้ำหมดแหละปกติกดก็ได้มีเสียลงลาย
อืมโอ้เต็มหม้อคักอะไรยังโยบน้อยเนาะ เห็ดตาบโยบไว้เห็ดตาบโยบก็ยังน้อยเห็ดตาบนะพอดีกินได้แกงใช่ไหมนะ
แล้วก็เพื่อหน้านะ
นี่
งั้นแต่ว่าปีหน้าตะเยียกกระตับเลย
อืม กระตับแล้วก็บ่น้ำตกพักพี่ก็มันมาลงพี่ป่าใช่ไว้ใช่นั้นใดคือฝ่ายตรงนี้นี่
สุกแล้วทุกคนในแกงกะ เดี๋ยวสิปรุงกินข้าวกินน้ำก่อนนะ
หน้าอันนี้เป็นขนาดอันนี้นี่จ้ะเพิ่มไหลลงคือเก้า เพิ่มไหลออกจากพี่ขั้นใหญ่ๆ
โอ้ยบาดนี้
จะได้กองเลยตัว ตัวถ่ายนี่คือหานี่
แกงเห็ดเต็มหม้อเลยทุกคน
ซื้อเลย
ได้ครับ
ถ่ายแล้วก็เช้านี้เปิดคลิปแล้วก็
เป็นหมดที่ใหญ่เป็นมันมีได้หามันซื้อได้ไหม ต้องหาได้เนาะ ไปคือเธอกันสี่พันหนึ่งคน สี่พันเฮ้ยครับ สองล้านเนาะเรา
มันน้ำมันเหนือเติมเอาเลย
เอ๊ะแรมแรมสิบสองนะมัน ไว้
เออเด้งนะ ว่าเย็ดเนี่ยนะต่อนำกัน มีโตหาจำ
โทษโทษหาโคนี่หมูนี่
เออหมอมันติดเลยมึงมันจะเฮาชิดกว่ามือละ
พิจารณาอยู่
โอ้ทำไม
โลนะ
ตกลงเฮ้ยเลยพี่เฮ้ยวันนี้เฮ้ยกับย่า
เมื่อต้นที่ฮอดตรงมันจังไรนี่ละ
แกงเห็ดกระสองถ้วยทุกคนตักกะ
เอาตัวมันเลยย่างอยู่
ตายแล้วหมอมัน
ยังหลายอยู่นะอยู่มอกันตอนนี้
จบ
แล้ว
อุ้ย
เรียกว่า
เราเวทเนาะ
พังซื้อกว่า อือหือ
มันตะป้อมสีพุ่นล่ะ
อยู่แต่บ่ตะลงไม่ยั้งอ้อมแจ้ง ทางภาคกลางบ่มี
ฮ้อนทุกคนเลย
ถึงเข้าก็เกิด ใส่โทรศัพท์มาแล้วเอาก่อน เอาแล้ว เอาไปได้ยิงจิบเจอ หมอยเลย
ไปกับตาตู่เนาะ
อืม
ไห้น้ำดงนี่ก็พระรำบรีไม่มีตู้เว้ยตัวเลยทางนั้นใน โถอันแถวนี้นะป้าค้าก็ตัดตัวการไกล
สดน้ำมันฮ้อนจ้ะ
ข้างบนนี่มันมีแหละ เชิงเพื่อเชิงมันอะไร
โอเคพ่อแม่พี่น้องกินข้าวกินน้ำอิ่ม แกงเห็ดตาบสิได้เมื่อพักผ่อนอยู่บ้านพวกก่อนมานี่แต่ว่าโมนึงโมยเผื่อปะอยู่พี่เครื่องของกับทรงเซอร์คอยกับปะพี่นะพานำนะนี่ปะนี่ พากะ ทางทีมงานก็เก็บเครื่องเก็บของสรถเรียบร้อยแล้วฮะสิได้เดินทางเมื่อก่อน เออได้ก็คลิปวิดีโอนี้ก็สิได้ปิดไว้ส่ำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องขอบคุณขอบใจหลายเอ้าคลิปหน้าพบกันใหม่